ลงคลิปแล้วไม่มีคนดูแก้ไขได้ เพื่อนๆคนไหนไม่เชื่อทำตามวิธีผมนะครับ นั่นก็คือเพื่อนๆต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างนะครับ เราไม่ใช่แค่มาลงคลิปแล้วก็ออกจากแพลตฟอร์มเขาไปนะครับ อยากให้ AI เปิดการมองเห็นนะครับ ต้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ปฏิสัมพันธ์คืออะไรนะครับ ปฏิสัมพันธ์ก็คือการไปกดคอมเมนต์นะครับการคอมเมนต์เนี่ยสำคัญที่สุดในบรรดาปฏิสัมพันธ์นะครับ ไปกดแชร์นะครับ ไปกดแสดงความรู้สึก เช่น กดหัวใจนะครับ กดไลค์นะครับ ปฏิสัมพันธ์เนี่ยจะช่วยเปิดการมองเห็นให้เราได้นะครับ เพราะว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยเขาก็จะทำให้คนอื่นอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยการไปคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือการกดบันทึกโพสต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการมีปฏิสัมพันธ์กับครีเอเตอร์ท่านอื่นนะครับ เพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่อยากเปิดการมองเห็น ลองมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นดูบ้างนะครับ จะได้ช่วยในการเปิดการมองเห็นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำคอนเทนต์ดีๆออกมานะครับ การทำคอนเทนต์ดีๆ คือการเกิดการมองเห็นที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนคอร์สสร้างรายได้นะครับ จาก Facebook จาก YouTube นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สสอนอยู่นะครับ รีบทักเข้ามานะครับ ก่อนขึ้นราคานะครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ใครอยากเรียนรู้ก็ทักเข้ามาเรียนด้วยกันนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ลองไปมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนดูนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ไม่ได้ยาก ไม่ต้องอาย ไม่ต้องกลัวคนแซวนะครับ ก็คอมเมนต์ไปนะครับ จะได้เปิดการมองเห็นได้ในระดับหนึ่งนะครับ